สวัสดีครับ พบกับผม SHIRO MOE GAME นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิด Eidolon นะครับ ตอนนี้เป็นกล่องที่สามแล้วทำไมอันนี้อันบน มันเหมือนจะหลุด แล้วผมชอบแกะข้างล่างมากกว่า โอเค เป็นกล่องที่สามแล้วครับ ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับ คุณภาพการ์ดก็เหมือนเดิมครับ บางครับ <laughs> โอเค แกะได้แล้ว สีน้ำเงินกับสีเขียวเน้นการจั่วนะ แต่ว่าสีเขียวเน้นจั่วแล้วทิ้งลง drop เยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูสีเหลืองกันบ้างดีกว่า โอเค โอเค ปุ๊บ เช็คก่อนการ์ดครบเปล่า สี่หนึ่ง สามสี่ อุ้ย เอาเรื่อง ใส่ทรัพยากร สามสี่ สามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองห้า อ๋อ โอเค เห็นของเบ้งแน่ๆเนี่ย อันนี้เห็นของเบ้งแบบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอเคหนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่หนึ่งสองโอเค อันนี้ครบ แต่รู้สึกว่าแบบสเกลตรงสีเหลืองนี่น่าจะตรงตัวเลย อันนี้น่าจะเป็นธีม ยังไม่ได้ไปดูเนื้อเรื่องเลยเลยไม่รู้ว่าธีมอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นธีมแบบพวกไอ้ วีรชนแน่นอน เรียกวีรชนเดี๋ยวพวกว่าไปเฟสอีก มามามา เรามาเริ่มกันเลย อุ้ยเมื่อกี้เราทักไปถามเกี่ยวกับสัญลักษณ์ตัวไอ เขาน่าจะตอบมาแล้ว โอเค โอ้โอเค สัญลักษณ์ตัว ไอ จากอ่าเด็กเขียวเมื่อกี้นะครับ เด็กเขียวอ่ะจากคลิปก่อนหน้านี้นะ เป็นการสั่งนอนนะครับ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก โอเค โห ออนหนึ่งแปด เอฟ สามนะครับ นำการ์ดหนึ่งใบจาก จาก drop นะครับ ชาร์จเป็นทรัพยากรทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ แล้วก็การ์ดหนึ่งใบจาก drop ชาร์จทรัพยากร แสดงทรัพยากรของเราหนึ่งใบแล้วนำขึ้นมือนะครับ การ์ดทุกใบที่เป็น cost เท่ากับการ์ดที่ถูกทิ้งนะครับ อ๋อ การ์ดทุกใบต้องมี cost เท่ากับการ์ดที่ถูกทิ้ง โอเค คือสมมุติว่าเราทิ้งอ่ะการ์ด cost ไหนอ่ะเราก็เอา cost นั้นเป็นทรัพยากรนะครับแล้วขึ้นมือได้ คือเหมือนการเปลี่ยนเปลี่ยนมือได้ deck นี้น่าจะเป็น deck ฟาร์มทรัพยากรนะครับ แสดงว่าค่า cost อาจจะสูงนะในการเรียกเดา เดาเลย นี่นะครับ เราสูญเสียหนึ่ง เอช พี นำการ์ดหนึ่งใบบนมือนะครับ ชาร์จทรัพยากรจากนั้นจั่วหนึ่งนะครับ โอเค จ่าย cost หนึ่งนะครับ เมื่อเราสูญเสีย เอช พี นะครับ นำการ์ดบนมือหนึ่งใบชาร์จทรัพยากรจากนั้นจั่วหนึ่งก็คือสูญเสีย เอช พี จ่ายหนึ่งเปลี่ยนมือนะครับ ประมาณ โอเค เรามาดู ulti ของน้องกันบ้าง น้อง ulti บอกว่าถ้าเกิดเรามี เอช พี ไม่เกิน สิบสี่ นะครับ และเราต้องมี เอช พี น้อยกว่าคู่แข่งด้วย อ่าอันนี้เงื่อนไขเยอะขึ้นมา น่าจะเก่งขึ้นนะครับ เลือกใช้ความสามารถนะครับ ได้โดยผลรวมเป็น x นะครับ ขออนุญาตไอที <coughs> เหมือนจะมีเสลดในลำคอ จั่วหนึ่งนะครับ โจมตีสาม Attack สามนะครับ ฟื้นฟูสอง เอช พี นะครับ เลือกการ์ดสองใบจาก drop เรานำการ์ดใบนั้นกลับไปไว้ใต้สุดของ deck นะครับ ทำลายทรัพยากร x x ครั้ง x ครั้งนี่คือ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าเกมการ์ดเนี้ยจะเป็นกี่ครั้งก็ได้หรือว่า หรือว่าสิบนะ x ใบ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวต้องถามรายละเอียดอีกทีหนึ่ง งงงงงงนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยงงเยอะเลย ตัวนี้ครับ เรามี เอช พี และการ์ดบนมือในสนาม ทรัพยากรน้อยกว่าคู่แข่ง อันนี้น่าจะเอาขึ้นมือง่ายสุดแล้ว ไล่นะครับ ไล่ไม่เสียคอร์สนะแสดงการ์ดเก้าใบบนสุดของ deck นะครับ ศัตรูแบ่งการ์ดนั้นเป็นสามกองนะครับ เรานำหนึ่งกองขึ้นมือนะครับ อ่านำหนึ่งกองขึ้นมือนำหนึ่งกองมาชาร์จเป็น gauge นะครับ และการ์ดที่เหลือเรียงไว้ใต้สุด deck จากนั้นนะครับ โจมตีโดยผล x นะครับ x ย่อมาจากจำนวนการ์ดที่ถูกนำกลับไปไว้ใต้ deck คูณด้วยสามอ่า เนี่ย อย่าง x อันเนี้ย x อย่างเงี้ยมันมันมันกำหนดค่ามาว่า x ตัวเนี้ยเท่ากับว่า เอ่อ ค่าของคอนะครับ คูณด้วยสาม แต่ x ของตัวเนี้ยมันไม่ได้บอกนะครับ x อะทำลายทรัพยากรเท่ากับ x ใบ เดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกที เดี๋ยวผมก็ทักถามแล้วแป๊บเดียวแหละ โอเค เรามาเริ่มที่ตรงสายกันเลย น้องคนนี้บอกว่า attack นะครับ เป็น action นะครับ เป็น attack กับ defense นะครับ บวกสองทั้งคู่นะครับ ตามจำนวนทรัพยากร ที่ใช้เพื่อเล่นการ์ดใบนี้นะครับ โอเค เราเล่นสามก็บวกสาม เก้า เจ็ดเคชิวอย่างหนา ตัวนี้เป็นอ่า defense นะครับ ย้ายการโจมตีของของศัตรูไปยังเลนอื่น โอเค เป็นอ่าการย้ายเป้านะครับ เผื่อตัวตีเบาๆ เราเอาไปไปรับตัวหนักแทนได้ ไปยังเลนอื่นนะครับ โอเคมันการนี้ป้องกัน ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็น Action นะครับ Action บอกว่านำการ์ดหนึ่งใบบนสุดของ deck ชาร์จเป็น gauge ทรัพยากรนะครับ อ่า ได้ทั้ง Action และ Defense นะครับ แต่แต่เทคจะเกิดขึ้นเมื่อโจมตีเข้าฮีโร่สำเร็จนะครับ เทคตัวนี้จะเกิดขึ้นเมื่อตีเข้าฮีโร่สำเร็จ โทรศัพท์ขึ้นเตือนแล้วอ่ะ กดใช้ต่อแล้วกัน อย่าไปกลัว นำการ์ดหนึ่งใบในสนามนะครับ ที่มี cost ไม่เกินสองขึ้นมือเจ้าของนะครับ เพ อ่า อันเนี้ยที่มันจะมี text อันเนี้ย defense คือสามารถใช้ป้องกันได้ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ text play ครับ เราต้องเล่นในอ่าแบบ phase ของเรานะ เป็น main phase เรานะครับ ใช่ไหม น่าจะไม่ผิดนะ เพราะว่าเหมือนไปนั่งฟังมาอยู่ เขามีคลิปอธิบายอยู่ชั่วโมงหนึ่งได้ โอเค Attack Hero นะครับ หรือ Guard โอเค โอเค Attack Hero หรือป้องกันสำเร็จนะครับ นำการ์ดไปบนสุดนะครับ ชาร์จเป็น gauge deck นี้น่าจะเรียกของได้เยอะนะครับ มาแล้วครับ text Penetrate แล้วกัน ติดมาจาก Buddyfight นะครับ Penetrate ครับ การโจมตีจะทะลุไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงฮีโร่การโจมตีของ deck นี้มันจะเป็นแบบนี้นะ สมมติว่ามันจะมีหกเลนใช่ไหมฟึบฟึบอ่ะ อันนี้ตัวฮีโร่ผม ตีมาตีมาแปดหักลบสองนะครับ หักลบนะ ไม่เหมือน Buddyfight ที่จะเข้าเต็มๆอ่ะแปดหักลบสองก็จะเหลือเหลือหกเหลือหกหักลบอีกสองก็จะเหลือสี่ถึงจะเข้าคนนะครับ โอเค ประมาณนี้ อธิบายรวบรัดและรวดเร็วนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีนะฮะจะได้ Penetrate ต้องรีบทำลายทิ้งตัวอย่างนี้ โอเค unit นี้ไม่สามารถโจมตีได้ครับ เมื่อเรานำการ์ดมาชาร์จนะครับ ชาร์จเป็นทรัพยากรฟื้นฟู สอง เอช พี โอเคอุ้ย เอาเรื่อง พวกนี้นะครับ พอแบบเราใช้เงื่อนไขเสร็จอ่ะ มันจะต้องนอนนะ คือเงื่อนไขไม่ว่าใช้อะไรก็ตาม ใช้เสร็จต้องนอนนะครับ การ์ดนะครับนำการ์ดใบบนสุดของเรานะครับ เมื่อป้องกันสำเร็จนะครับ ชาร์จเป็น gauge ชาร์จเยอะมาก ดูสามใบบนสุดนะครับนำหนึ่งใบขึ้นมือนำหนึ่งใบชาร์จเป็น gauge ที่เหลือใต้ deck โอเค ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น Action Defense นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Play นะ Play ที่มี Defense นะครับ แต่ถ้า Play เนี่ยเราต้องเล่นใน turn เรานะ โอเค แล้วเรามาต่อกันที่ตัวนี้เลยเป็น Defense นะครับ บวกหนึ่งตามจำนวนช่องว่างในสนามเรา การ์ดนะแล้วครับ แล้วก็ถ้าการ์ดสำเร็จนะครับ ตัวนี้จะฟื้นฟู เอช พี สองหน่วย เอช พี ฮะ ฟื้นฟูพลังชีวิตเลย กันเลยทีเดียวเชียว โอเค ไม่สามารถโจมตีได้แล้ว เป็นกราฟพื้นที่นะครับ สร้างความเสียหายใส่ฮีโร่ศัตรูสองหน่วย เมื่อป้องกันสำเร็จนะ แสดงว่าถ้าเกิดเขาตีตัวนี้มาเราไม่ฮิตอะเรายิงสองหน่วยใส่ฮีโร่ฟรีเลยนะ แล้วตัวนี้ครับ โอเค เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะครับ เสีย เอช พี สามหน่วย What What the fuck อ๋อ ผู้ทำลาย คือมันแบบ <laughs> เราโดนโจมตีตายฝ่ายตรงข้ามเสีย เอช พี สามหน่วย โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเด็กน้องคนนี้นะ การ์ดบางใบผมเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่ผมก็จะทักถามเลยว่า เอ้ย เล่นยังไง เป็นยังไงนะครับ นี่เทคของน้องคนนี้ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็น่าจะไม่นานเพราะว่ามีห้าสี่นะ เดี๋ยวก็ถ่ายครบห้าเด็กแล้วล่ะครับ